พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวงเวียนใหญ่เขตคลองสานกรุงเทพมหานคร เนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีพระนามเดิมว่าสิน โดยมีพระปรีชาสามารถในการรบทางบก และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทรงกอบกู้เอกราช ทรงรวบรวมแผ่นดินที่เคยแตกแยกให้กลับมาเป็นปึกแผ่น ทรงย้ายเมืองหลวงจากกรุงศรีอยุธยาที่ถูกทำลายเสียหายมากไปยังกรุงธนบุรี และทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ทรงครองราชย์เป็นเวลา สิบห้า ปีก่อนเสด็จสวรรคตเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระชนมพรรษา สี่สิบแปด พรรษา ทั้งนี้รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่ทรงปราบดาภิเษกเป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อให้ชาวไทยทุกคนร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงกอบกู้เอกราช โดยร่วมกันปกป้องและรักษาอธิปไตยไทยให้คงอยู่สืบไป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะกรรมการมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส และผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนำนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานทุนการศึกษา นักเรียนทุนพระราชทานดีเด่นรุ่นที่ สิบสี่ และครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ กับนักเรียนทุนพระราชทานรุ่นที่ แปด รุ่นที่ เก้า และรุ่นที่ สิบ ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนักเรียนทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ รุ่นที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้คณะครูผู้ดูแลนักเรียนทุนพระราชทานร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้ดำเนินโครงการทุนการศึกษาพระราชทานด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมา มีนักเรียนได้รับทุนพระราชทานรวม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คน ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้ว สิบ รุ่น จำนวน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง คน ร้อยละ แปดสิบเก้า มีงานทำแล้วทั้งในภาครัฐและเอกชน และร้อยละ หกสิบเจ็ด กลับไปทำงานในภูมิภาคและภูมิลำเนาของตนเอง อันเป็นการสร้างคุณประโยชน์แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติสำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิได้จัดสรรทุนพระราชทานแก่นักเรียนทุนรุ่นที่ สิบเจ็ด จากทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน และรุ่นที่ เก้า ถึงรุ่นที่ สิบหก จำนวน เก้าร้อยแปดสิบสาม คน ซึ่งกำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และระดับปริญญาตรี นอกจากนี้ยังได้คัดเลือกนักเรียนทุนดีเด่นรุ่นที่ สิบสี่ จำนวน สิบ คน ซึ่งมีผลการเรียนดีเยี่ยมประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีทัศนคติที่ถูกต้องดีงามและมีจิตอาสารวมทั้งคัดเลือกครูดีเด่นจากทุกภาคจำนวน แปด คน ซึ่งเป็นครูผู้ทุ่มเททำหน้าที่ครูเพื่อศิษย์อย่างแท้จริง สมควรแก่การยกย่องเข้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติสำหรับนักเรียนทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีได้รับการคัดเลือกรับพระราชทานทุนเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นทุนการศึกษาระดับปริญญาโทในต่างประเทศและในประเทศรวมทั้งผู้ที่ได้บรรจุเข้ารับราชการแล้วจำนวน สิบ คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระราชทานโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนไทยโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความตอนหนึ่งว่า
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีที่ได้มาพบกับ นักเรียนทุนพระราชทาน ครูอาจารย์และผู้ปฏิบัติงานของมูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน ในวันนี้ ข้าพเจ้า รู้สึกชื่นชมที่ทุกคน ทุกฝ่าย ตั้งใจทำหน้าที่ของตน อย่างเข้มแข็ง ทั้งหน้าที่ในการศึกษาเล่าเรียน การอบรมสั่งสอนศิษย์ และดำเนิน งาน โครงการทุนการศึกษาพระราชทาน จนมีผลสำเร็จอย่างน่าภาคภูมิใจ แสดงให้เห็นว่าการดำเนินโครงการมาตลอด สิบเจ็ด ปี ได้มีส่วนในการเสริมสร้างความเจริญงอกงาม ทางการศึกษา ตั้งแต่ระดับผู้เรียนผู้สอนไปจนถึงประเทศชาติ ที่จะมีผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถ และทัศนคติที่ถูกต้องดีงาม มาช่วยกันทำนุบำรุงให้เจริญมั่นคงสืบไป